สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มากิน คอหมูย่างนะคะ คอหมูย่างนี่ก็เนี่ยค่ะ ขีดละ สามสิบห้าบาท ดู แต่สวยมากเลย ติดมัน คือเราเป็นคนเลือกชิ้นเขาเอง เลือกชิ้นแล้วก็บอกเขาว่าเอาขีดหนึ่ง ขีดเดียว แต่เจ้านี้เขาไม่มีผักแถมนะ จะเห็นว่าคอหมูย่างหลายเจ้านี่มีผักแถม แต่เจ้านี้นี่ไม่มี แต่เขาทำแบบเข้มข้นมาก คืออร่อยมากๆ ส่วนตัวนี้ก็เหมือนเดิม พอแวะก็ต้องซื้อไอ้ตัว นะคะ โครงไก่ โครงไก่ปิ้ง แต่เป็นส่วนของสะโพกกระตูด เห็นไหม อันนี้มันจะเขาจะขายอันละสิบบาท แล้วก็ มันหนาวแล้วก็อุ่นสักหน่อย นี่ก็ข้าวเหนียว จริงๆร้าน ร้านนี้เขาหมักแบบเข้มข้นมากเลยนะคะ แต่ว่าเขาก็มีน้ำจิ้มให้อีก คือไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มก็อร่อยแล้วค่ะเจ้าเนี้ย คือเขาหมักสมุนไพรสูตรบ้านเขาอะเข้มข้นมาก อร่อยมาก คือร้านนี้นี่ลูกค้าเยอะ อยู่หน้าตลาดด้วย อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มนะคะ ให้ดู ก็น้ำจิ้ม คอหมูย่างตามปกติค่ะ แต่ว่าเขาอร่อยมาก เขาทำเข้มข้นมาก เดี๋ยวให้ดูชิ้นหมูย่างนะคะ คอหมูอะค่ะ เห็นไหมคะ สวยมากเลย ติดมัน แล้วหั่นสวยมาก จริงๆ เมื่อกี้จะบอกว่าอิ่มไปกิน อิ่มไปกินไอ้นี่มาละ กินก๋วยเตี๋ยว กินบะหมี่เกี๊ยวมาละ แต่ว่ามันเหมือนอิ่มไม่สุด มันเหมือนไม่ไม่อิ่ม เพราะว่าไม่ได้กินอะไรทั้งวันเลย แล้วก็หนาวมากด้วยฝนตกด้วยค่ะ ให้ดูนะ เห็นไหม เห็นเนื้อ เนื้อคอหมูย่างเห็นไหม ชิ้นแบบ ใหญ่มาก อันนี้คือข้าวเหนียวห้าบาทนะให้เยอะมาก บางเจ้าสมัยนี้นี่ขี้เหนียวอ่ะ ให้น้อยเดียว นี่ให้เยอะ เหลือไปกินต่อมื้ออื่นได้ข้าวเหนียว ให้ดู เชียงใหม่ฝนตกทั้งวันนี่แดดเพิ่งออกนะคะ แดดเพิ่งออกเมื่อกี้อ่ะ เมื่อกี้ก็คือเวลาสักประมาณห้าโมงกว่า อืมกำลัง ไปนั่งกินบะหมี่เกี๊ยวอยู่ก็ แดดก็เพิ่งออก พอแดดออกเนี่ยทุกคนดีใจกันใหญ่เลยเพราะมันหนาว หนาวแล้วมันแฉะ หนาวและแฉะฝนมาหลายวันแล้วค่ะ คือมันเป็นฤดูหนาวแต่มัน มีฝนเนาะ อืม ให้ดูเนื้อ คอหมู อร่อยมาก ขีดสามสิบห้าบาท